大家好 พบกับช่องปุยฝ้ายพาสวยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายพาสวยนะคะ วันนี้นะคะ ปุยฝ้ายก็จะมารีวิวหน้าผากนะคะ เพราะว่าหน้าผากตัวเองนะคะทำครบหนึ่งปีแล้วค่ะ เย้ วันนี้นะคะก็ ทั่วไปเลยนะคะ หลัง ตัดไหมนะคะได้สิบวัน หมอโบใช้ไหมเส้นเล็กมากๆเลยนะคะ ทำให้เราแบบแทบจะไม่มีแผลเลย สี่นะคะคือซิลิโคนค่ะ จะบอกว่าซิลิโคนหน้าผากนะคะ คือเหมือนกันทุกคลินิกนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือแบบอาจจะเป็นยี่ห้อนะคะ เป็นไซส์นะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่า เอ้ย ใช้ไซส์เดียวกันเลยอะไรเงี้ย แต่ทำไมแบบมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย อันนี้ปุยฝ้ายก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ว่าตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะที่ทำอ่ะเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องหน้าผากเลยจริงๆนะคะ เราก็ คือเหมือนรีวิวแบบเรียวๆจริงๆอะไรเงี้ย แบบว่าเออหมอทำขั้นตอนไหนเราก็แบบตามนั้นเลยอะไรเงี้ย พอมันผ่านไปหนึ่งปีอะก็มีคนทำตามอะจำนวนหลายท่านนะคะ แล้วก็มาสอบถามว่าทำไมเปิดแผลไม่เหมือนกัน ทำไมไหมที่คุณหมอแบบ เย็บอะมันไม่เหมือนกันเลย และอีกอย่างหนึ่งคือแบบ ทำไมซิลิโคนมันแบบมันไซส์เดียว จะคิดที่จะเสริมหน้าผากหรือว่าตอนนี้ที่เสริมหน้าผากไปแล้ว เราไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวยังไงทำตัวยังไงและดูแลตัวเองยังไงนะคะ
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ